กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง play 369 before นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมFive Nights at Freddy's 2 นะครับ ก็เป็นตัวเกมของแฟนเกมนะครับ คือมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ คือ part ที่แล้วมีเหตุจำเป็นที่จะต้องหยุดถ่ายชั่วคราวครับ ก็เลยค้างไว้ที่คืนที่2เหมือนเดิมครับ อ่ะ เราก็จะมาต่อกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวิทลิตมันมาหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปแปลพวกคำนี้พวกนี้เลยหรือใครแปลให้ผมได้ฝากแปลให้ด้วยนะครับ เช่นเสียงไอโฟนกายเหมือนกันครับ
Hello? Oh, it's your second day here. I mean second night. I hope you enjoyed working here. Oh, last time I didn't introduce you to the characters in our establishment. You've seen them all on the cameras before, right? The brown character who looks like a bear is called Freddy. The blue hair's name is Bonnie. The yellow chicken's name is Chica. They're also called boys, probably because they look more like boys than robots. Oh, there's another toy animatronic. Her name is Mangle. She's made in the form of a constructor. That is, the children can assemble, disassemble, reassemble her. She used to be able to contact the police, but it seems the children have already managed to deprive her of this opportunity. <laughs> Well, I think that's the end of them. Oh, stop! This is the second time I've forgotten to tell you about an interesting character. Her name is the Puppet. She activates when the music box stops playing. You can start the box remotely through the cameras. Well, I guess that's it for now. I'll contact you the next night if there's any news. Bye.
อันนี้ผม พอแปลได้บางคำอยู่ มันก็เหมือนบอกกับในตัวเกมของตัวหลัก แต่ว่าอันนี้ถ้าให้ชัวร์ก็คือท่านผู้ชมสามารถแปลให้ผมได้ครับว่า ไอสิ่งที่โฟนการมันพูดหรือไอหน้าแต่ละอย่างมันแปลว่าอะไร ก็สามารถแปลให้ผมได้ครับ มาได้พวกนี้ โอเค แต่เหมือนเขาบอกว่าไอ้แมงเกิลหรือไอ้พวก ทอย animatronic อะไรอย่างงี้มันอะไรเนี่ยสักอย่างอะผมไม่แน่ใจนะ โอเค หวังแค่ว่าอย่าให้พวกนี้พึ่งมา <laughs> อย่าให้มันพึ่งมาไอ้พวกนี้ไม่ได้ นี่อยู่นี่กัน คุยอะไรกันวะ อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้ไอ้สองตัวนี้เนี่ยแอบคุยอะไรกันมาละเดินละ เฮ้ยมาไวนะรอบเนี้ย ครั้งที่แล้วมันมาช้านะท่านผู้ชม เพราะว่า <coughs> พอชิก้ามันมาแบบแค่ ตัวเดียวที่มาเนี่ย แต่รอบนี้แม่งมันมากันโอ้โหไวมาก และอย่างนี้ผมบอกถ้าเผลอพูดคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ผมจะพยายามพูดคำหยาบให้น้อย ถ้าไม่พูดคำหยาบเลยยิ่งดีนะครับ เราสามารถเล่นเกมได้โดยที่ไม่ต้องใช้คำหยาบนะครับ แต่ก็ตื่นเต้นนะเนี่ย คือครั้งที่แล้วเรากำลังจะผ่านครับ แต่ว่ามันมีเหตุที่ผมต้องหยุดถ่ายชั่วคราวครับ ผมก็เลยต้องมาถ่ายอีกวันหนึ่งครับ ก็เลยนะครับ ค้างไว้ มาแล้ว ทอยบันนี่ ตรงเลย ตรงมาเลยเหรอ ทอยบันนี่ อยู่นู่น อยู่นู่น มันอยู่ช่วงเนี้ยแหละ มันมีการแบบ มองกล้องมาด้วยเนี่ย ดู เฮ้ยแม่งหลอนอะเราจ้องตามัน คือ อันนี้มันไม่ใช่ Roblox นะครับ ถ้าใครเข้ามาดูคิดว่าเป็น Roblox ไม่ใช่นะครับ มันเป็นตัวเกมของ แฟนเกมเลยนะครับ ถ้าคนที่รู้อยู่ก็อาจจะพอรู้อยู่แล้ว แต่คนที่ไม่รู้ก็ผมขอบอกว่ามันไม่ใช่ Roblox นะครับ โอเค คือ part ที่แล้วผมก็พูดไปแล้วแหละ แต่ว่า part เนี้ยเราก็อยากจะพูดอีกอะคือมันหลอนจริงๆเนี่ย สมมติเราทำงานอยู่มีตัวหาแล้วมายืนตรงเนี้ย มันจะหลอนขนาดไหนมาละ บอนนี่มาละ ทอยบอนนี่ เฮ้ย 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 พับเพชร เกือบไปแล้ว ลืมไปเลยพับเพชรมัวแต่ดูไอ้สามหน่อนี่ ดีนะมันมีแจ้งเตือนที่แบบ แบบทำให้เรารู้ เอาละ ทอยชิก้ามาแล้วใช่ไหม ผมไม่รู้นะนี้ ว่ามันมาแล้วหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ พอมันหายไปเนี่ย ทอยชิก้า ผมเลยคิดอยู่ว่ามันอยู่โซนนู้น หรือโซนนี้ คือประตูสองทาง นี่ไง ทอยชิก้ามันจะมาเข้าท่อละ เราต้องระวังละ ผมว่านะ เราเปิดแคมของพับเห็ดทิ้งไว้ดีกว่า มันเวลามีอะไรจะได้ทัน ทอยบันนี่ยังอยู่นั่น ทอยเฟรดดี้อยู่นี่ ทอยบันนี่เข้าประตูนั้นไปละ มันเข้าประตูนั้นใช่ปะวะ เข้าหมุนก่อน ใช่ มันเข้าประตูนั้น น่าจะใช่ น่าจะใช่ อันนี้ทอยชิก้ายังอยู่ ทอยเฟรดดี้มันอยู่นู่น ผมว่าการใช้แฟลชมันช่วยอย่างหนึ่ง เหมือนช่วยสตาร์ฟไอ้นี่ไว้ได้สักชั่วครู่หนึ่ง แต่ไม่ได้ช่วยขนาดนั้น หมุนให้เต็มไปเลย ผมว่าข้อดีมันดีอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ตัวเกมตัวเนี้ย แต่มันตอนแรกอ่ะอาจจะไม่ยาก แต่ตอนท้ายๆอ่ะน่าจะเริ่มยากแล้ว เพราะเดี๋ยวมันจะมีพวกไอ้นี่โผล่มาเยอะ เราจะไม่มีเวลามาไขลานพระเพชร ผมสงสัยแค่อย่างเดียวคือ ตัว S เนี่ย มันเอาไว้หลบใคร ตั้งแต่ part ที่แล้ว ใครรู้ก็ช่วยบอก แต่ถ้าใครพิมพ์ไว้ ใครพิมพ์บอกผมไปแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาพูดในคอม เอยพูดใน ครั้งหน้าก็แล้วกัน ถ้ามีโอกาสพูด เพราะว่าผมอัดรวดเดียวเลยไง อาจจะไม่มีเวลามาดูคอมเมนต์ ใช่ ตอนนี้ทอยบันนี่มานี่ ทอยชิก้ามันประจันบานตรงนี้ละ ตรงนี้เหลือทอยบันนี่ ผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าท่อตอนไหน รอฟังเสียงท่อทอยเฟดดี้มา ถอยไป ถอยไปไอ้หนู โดนสตาร์ฟไปซะ หมุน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  หมุนก่อน โคตรหลอนนะ <laughs> คือถ้าลองคิดในชีวิตจริงคือ มีหุ่นยนต์มายืนตอนทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันหลอน เองถอยไปอย่า ถอยไปดี้ถอยไปเลย อย่า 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 น้ำก็หลอน มันน่ารักตรงไหนวะ ไอคนสร้างหุ่นยนต์เนี่ย ถามจริงมันน่ารักตรงไหน ถ้าทอยชิก้าเข้าใจ <laughs> ทอยชิก้าพอเข้าใจอยู่ แต่ไอสอง อีกสองหน่อเนี่ยมันน่ารักตรงไหนวะ ไอทอยเฟดดี้เนี่ยมัน อ้าว หายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันหายไปไหน มันหายไปไหนวะ แม่ง เราคิดดูดีๆมีหุ่นยนต์มายืนแล้วก็หายตัวไปเอง โดยที่ เราก็เห็นว่ามันหายตัวไป หลอนมากเลย เสียงแมงเกิล เสียงแมงเกิลทำไมมันดูใกล้ๆขนาดนี้ เอาละ เตรียมตัวทอยชิก้ามา ทอยชิก้ามา เหลือทอยบันนี่ ผมไม่รู้ว่าทอยบันนี่จะมาเมื่อไหร่ มาละ ใส่หมวกก่อน โอเค ทอยชิก้าไปแล้ว ทอยบันนี่น่าจะยัง ทอยชิก้าไปแล้ว ทอยเฟดดี้ก็ไปแล้ว ทอยบันนี่กำลังมา โอเค เตรียมตัวไว้ ตอนนี้ตี 4แล้ว ผมว่าตัวเกมนี้มันดีอย่างหนึ่ง มันทำให้เราเห็นได้ว่าไอ้พวกนี้มันจะมาเมื่อไหร่ แต่ว่าข้อเสียคือ ถ้าเราพลาดก็คือพลาด เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกเป็นอย่างที่คิดไว้ ทำไมกล้องมันถึงซา ผมงง เนี่ยมันมีเสียงหุ่นยนต์แตกแตก อย่าบอกแมงเกิลมาแล้วว่ะ มัน ไอ้บอลลูนบอย เฮ้ย อะไรวะ สวัสดีบอลลูนบอย ทอยบันนี่มาแล้วทอยบันนี่มาเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเลยทอยบันนี่มันกำลังมา แต่เมื่อกี้คืองงว่า ทำไมกล้องมันซา แล้วมันมีเสียงหุ่นยนต์เดินตักตักตักคือเนี่ยผมงงจริง โอเค เอ๊ะมีการเหล่มองด้วยเว้ยว่าใช่หรือเปล่า ไม่ใช่มนุษย์เว้ยหายละ เนี่ยเอาอีกแล้ว กล้องมันซาอีกแล้ว แล้วมันก็หายไปเลยนะ ทอยบันนี่มาอยู่ที่เดิม เสียงแมงเกิลมันใกล้มากใช่แมงเกิลมาแล้วท่านผู้ชมโอ้ ครั้งแรกนะเนี่ยแล้วไม่รู้วิธีรับมือด้วยนะ ผมไม่รู้วิธีรับมือแมงเกิลไอบอลลูนลอยไอบอลลูนบอยมึงจะมาด้วยเหรออย่าพึ่งมาอะไรวะ ดีแล้วไม่แค่มันออกมาตอนนี้ ไม่นั้นนะยุ่งกว่านี้อีก คือผมไม่รู้วิธีรับมือแมงเกิลนะว่าสรุปมันต้องรับมือยังไงกันแน่ไอ้นี่คือยังงง คือมันรู้แค่ว่าต้องใส่หน้ากากแต่ไม่รู้ว่ามันต้องรับมือแบบไหนบ้างไง เฮ้ย ไอ้ห่านี่อะไร ผมอยากกอดคุณ เองไปกอดคนอื่นไป เด็กๆก็มาเที่ยวเยอะ ไอ้ห่าเนี่ยตัวอันตรายเลยถ้ามันเอาไฟถ้าผมไม่รู้ว่ามันจะมาเอาไฟเรายังไงนะ เพราะคาเมล่าอะไรอย่างเงี้ยมันไอ้นี่อยู่แล้วไง มาแล้วแมงเกิล มันกำลังเคลื่อนที่มีมันตัวเดียวเนี่ย เอ้ย อะไร หัวเราะอะไร แมงเกิลอยู่ไหน อ๋อ เฮ้ยเราต้องรับมือมันคือจากที่ว่าเราจะต้องไอ้นี่คือ เราต้องรับมือมันตอนไอ้นี่เหรอ เออผมเดี๋ยวผมรู้แล้วผมเริ่มเข้าใจแล้วของไอ้บอลลูนบอยเนี่ย เดี๋ยวรู้ละ อืม